เอ๊ะ หรือจะต่อราคาดีนะ
เกณฑ์ในการที่เราจะเลือกคืออกต้องกว้างเอาไว้ก่อน ถ้าอกไม่กว้างมากขอให้เป็นผ้ายืดละกัน
อ่า
ราคาจริงๆอ่ะร้อยสามสิบพอเป็นคุณรู้จักคุณภูเขาปุ๊บอ่ะสองเจ็ด
เข้าใจคำว่าเป็น rate พิเศษไปแพงเป็นพิเศษ คุณพี่ชอบอะไร
คุณพี่เป็นไรคะ
คุณพี่มือสั่นแล้ว Poocao Channel สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็ปิดแล้วอีดอกอ่าวันนี้เราอยู่กันที่หน้า the street ratchada นะคะมันเป็นตลาดที่ฉันเคยทำคลิป
ใช่
TikTok แล้วไวรัล
แต่บุญรอดมาครั้งนี้ไวรัสมากค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะไปช้อปปิ้งกันเนาะเดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ได้
สวรรค์
ทำไมคะ
ที่มาในรูปแบบของร้านเสื้อมือสอง
โอ้ยโอ้ยมันจะวอร์มทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือที่ต้องวางเพราะว่าพอเราเลือกเสร็จใช่ไหมเราก็
เตรียมหนี อย่าค่ะ
ซึ่งกระเป๋าก็อยู่นี่ด้วยซ้ำ
ใช
ไม่ค่ะคน่นี้อยู่ในโรงค่ะ ไม่อยู่ใน TikTok อยู่ในโรงค่ะ
อ้าว
กำลังจะบอกเลยว่าอีภูเขาก่อนมันจะ warm เสร็จไอ้อีดอกเขาได้กันไปหกเจ็ดตัวแล้วค่ะมึงไม่ทันเขาแล้วค่ะ
อันดับแรกนะคะ เกณฑ์ในการที่เราจะเลือกคืออกต้องกว้างเอาไว้ก่อน ถ้าอกไม่กว้างมากขอให้เป็นผ้ายืดละกัน
อ่า แต่เป็นการยืดหลังซักนะคะ
เออไม่ได้ดิ แล้วคือกระจกอยู่กระจกอยู่ล่างขั้นสุดเดี๋ยวคนนึงเข้ามาค่งงงว่ากูไหว้พระหรือกูทำอะไรอยู่
ใช
เฉลยถวายบัวอยู่
โอ้ย
อ๋อ
อันนี้คือคุณพี่เมย์
อ่า
ชื่ออะไรชื่อเมย์จริง
อุ๊ย ชื่อเหมือนน้าหนูเลยอ่ะ
มึงคนชื่อเมย์เยอะมากไม่ใช่แค่นะมึง
<laughs> เธอดาราสวัสดีค่ะ
แล้วคือเมื่อกี้จะบอกให้ว่าไปถ่ายโอเควีโกมาและนางตามมาช้อปปิ้งถึงที่นี่ต่อ
<laughs> เพราะอะไรคะ
ตอนพวกเรายี่ฝั่ง
อุ้ยเสื้อเหลี่ยมเงินไม่เตรียมเลย
อุ้ย
เอาเว้ย
แล้วอยู่ดีเจอดารา
ไม่แล้วเมื่อกี้เดินผ่านนางอ่ะ นางบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีบุญรอดเดินผ่านไปแล้ว
สนิทกันจริงปะเนี่ย
เป็นแบบผิวเผิน
เอออุ้ยเยอะมากอ่ามาช็อปจิวเวลรี่เลยเธอฉันว่านี้เหมาะกับเอโอคือมันเป็นสไตล์แบบว่ามันเป็นเสื้อสไตล์ผู้ชายมาก่อนแต่มันเอามาทำ
นะคะ อ่า
adapt ให้มี feminine fem เป็นอะไรแล้วมีสี่ตัวพอดีเลยเหมาะกับเราสามคนมากๆเล
อ่า อ้าว
ยแล้วแม่ค้าอยู่ไหนอะแม่ค้าจริงปะเนี่ย
ไป ไปค่ะ
ซึ่งเป็นแม่ค้าที่ทำตัวเหมือนลูกค้าที่ลูกค้าอยู่ในร้านแล้วแม่ค้านะมายืนเกาะร้านอย่างเงี้ย
เขาใช่ปะ เขาดูอ่ะ
ต้องซื้อแล้วป้าถ้าอย่างนั้นน่ะ อันนี้เสื้อตัวเท่าไหร่ไอโปโลเนี้ยค่ะ อ้าวเป็นแม่ค้าจริงปะเนี่ยไปถามคนอื่น
สองเจ็ด
เป็นแม่ค้าจริงปะเนี่ย
สองเจ็ดราคาจริงๆอ่ะร้อยสามสิบพอเป็นคุณรู้จักคุณภูเขาปุ๊บอ่ะสองเจ็ด
เข้าใจคำว่าเป็น rate พิเศษไปแพงเป็นพิเศษ หาเขาบอกว่าจะซื้อเท่าไหร่ขายไปเลยอันนี้ที่ขายนี่คือเสื้อหรือกิจการนะคะ <laughs> เธออันนี้คืออาเธอร์โออาเธอร์หนึ่งคู่ภูเขาบุญรอดหนึ่งคู่
อ่า
ไหม ได้ไหมคุณแพรว่ายังไงพูดออกมา
สองตัวลอยได้ไหมพูดออกมา
มึงราคาตั้งต้นเขาสองเจ็ดศูนย์ด้วยซ้ำอ่ะฝากร้านได้เลย
อ๋ออ๋อ
เพิ่งทำใน ไอ จี นะคะชื่อ
ชื่อ
sopra dot official
อ่าลูกค้าเยอะ ไมเสื้อผ้าเก๋ขนาดนี้
ลูกค้าเยอะมากค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบเหนื่อยนิดหน่อย
อ่า
อยากไม่เหนื่อยไหมล่ะคะ
เออ อยากมีเวลาพักผ่อนบ้างแหม
ใช่ อยากมีเวลาพักผ่อน
จะบอกว่าถ้าคุณแพรเสื้อผ้าเก๋ขนาดนี้นะ สามารถเปิดร้านได้ใน LAZADA ได้เลย อ่า เพราะว่าเปิดร้านกับ LAZADA เนี่ยไม่เหนื่อยแล้วก็สบายกว่าที่ขายมาก่อนแน่นอน คุณแพรเนี่ยจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ ไม่ต้องยิง ad เอง แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยหาลูกค้าด้วย
เพราะใน LAZADA เขามี user แบบเป็นสิบล้าน user ค่ะแล้ว
เออเยอะเออ
เออเราสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างอะ
อ่า จะบอกเลยว่าเยอะมากนะคะ
คุณแพรจะจัดการร้านได้ง่ายขึ้นเพราะเขามีระบบดีแล้วก็มีทีมงานช่วยเหลือ เก้าสิบ วันเลย
เออมีทีมงานช่วยดูแลสูงสุด เก้าสิบ วันเลย เขามีโปรโมชั่นที่จะ support ร้านค้ามากมายเลยนะคะ ก็คือฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีคูปองกระตุ้นยอดขาย แล้วก็ฟรีค่าคอร์สสำหรับการแบบ train ในเรื่องของการขายออนไลน์ด้วย เยอะมาก ก็คือคุ้มเลย แล้วแถมนะคะยังมีสิทธิพิเศษรวมทั้งหมดอ่ะแปดอย่าง ลูกค้าที่มาช็อปก็คือ happy ด้วย เพราะ LAZADA มีขายทุกอย่างเลยนะคะ คนขายเนี่ยก็ชีวิตดีดีเพราะ LAZADA เนี่ยช่วยจัดการทุกอย่างให้ง่ายอย่างแน่นอน เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เพราะว่าสมัครฟรีสมัครง่ายในหนึ่งนาทีด้วย เปิดร้านใน LAZADA คือง่ายอยู่แล้ว เปิดร้านกับ LAZADA นะคะ ไม่เหนื่อยแถมสบายกว่าที่เคยขายมาก่อนด้วย
เออเลิกหลังสู้ฟ้า หน้าสู้แชท ชีวิตพลิกรวยได้
สบายกว่าที่เค
อ่าสบายจริงเพราะว่าอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
ย แล้วมีสินค้าหรือยัง
มีแล้ว
จะขายอะไร
ความสวย
เออได้ขายความสวยจะขายออกเหรอ
เอาก็ไม่เหนื่อยอะ
เอา
เอา
เพราะมันขายไม่ออก
เอา
ทุกคนคะอยู่ๆทุกคนก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เหลือแต่อาเธอร์อยู่คนเดียว เจอแล้วค่ะ อุ๊ยผู้ดีมากมาดาม มาดาม how are you
I am twenty-six
อ้าว
พี่ดอกไม่ใช่ how old ด้วยซ้ำ
เธอแล้วตอนนี้ฉันโดนทิ้งค่ะ อาเธอร์มันเอากล้องฉันไป แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในร้านที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นยีนส์แล้วก็เป็นกางเกงอ่ะแบบวินเทจน้องน่ารักมากนะคือช่วยขายยิ่งกว่านะ เลิศนะ
เราซื้อของเล่น
หรอ ได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นของเล่นเหรอคะน้องสโตนน้องสโตนว่าอันไหนเหมาะกับพี่เลือกมาเลย พี่จะลองให้หนูดู อ่ะมาเลยหยิบมาเดี๋ยวพี่ลองให้ดู เอวสามเอ็ดก็จะเป็น feel สไตล์เอวแบบตรงเนี้ยเนาะโซสะดือเนี่ยดีใจจะได้ของเล่นละ จะได้ของเล่นละ ฉันทุบกระโปรงยีนหนึ่งตัวเพราะว่าน้องขายให้ฉัน แม่น้องบอกว่าน้องจะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นของเล่น ฉันอยากให้น้องได้ของเล่นก็เลยซื้อ
เอา
แล้วฉันจะไปซื้อของเล่นให้น้องลิงให้ทำไม
เอา
เอา
จริงด้วยงั้นหนูไม่ซื้อละค่ะเอา
เอา
ให้น้องน้องชื่อน้องสโตนวิเคราะห์ persona ฉันหยิบอะไรก็ได้ไหมฉันลองน้องหยิบตัวนี้มาน่ารักมาก
เออมันคือสิ่งที่เธอต้องการเลยล่ะ
มาละมาละเริ่มละ
ไหนไหนเริ่มขายเยอะละเริ่มขายเยอะละ
จะเอากี่อันของเล่นนะฮะโอ้นี่ขายเก่งมาก
ไหน
หรือถ้าพี่ชอบอันที่ยาวขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้
เลิศ
โอ้ย
สำหรับฉันตอนนี้ก็คือรู้สึกอยากได้แบบ accessory
อ่า
อยากดู accessory
อุ้ยเลยยังไม่ได้ไปร้าน accessory เลย
ใช่ไหมเราควรจะมีใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเสื้อพวกเราพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันรวยมากเลยนะ
มันคือสีเงินที่แบบที่เลิศที่สุดแล้วเธอ
ใช่
เริ่มแล้วคุณบุญรอดเริ่มแล้ว เธอฉันชอบสร้อยอะไรแบบนี้มากมันแต่งตัวง่ายเธอ
เออเธอ มึงดูอันเดียวกับกูเลย
เอาเอา
ก็คืออีคุณเก้งอ่ะเสื้อเขาก็ไม่นัดกันมาแล้วแถมการเลือกสร้อยของมันอ่ะก็เป็นแบบเดียวกันเป๊ะ
เออ
นี่แหละค่ะ อุ้ยเธอต่างหูรูปหัวใจ
จริงๆอยากได้อันเนี้ย
อ้ายคุณพี่รูปหัวใจ น่ารักมาก
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยเนี่ยเป็นอย่างนี้อุ้ยน่ารัก
ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยผู้ชมงงว่าเอ๊ะ พี่หัวไม่น่าเหลือรูหูแล้วนะ
เขาถอดเปลี่ยนได้ค่ะ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยต่อยผู้ชมมากเอ๊ะหรือจะต่อราคาดีนะอ้าว
ราคาเดิมเท่าไหร่นะคะ
ราคาเดิมสามร้อยแล้วราคาที่ต่อแล้วนะ
สามร้อยห้าสิบได้ไหม สามร้อยห้าสิบได้ไหม
อุ้ยเจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะ
มันเยอะขึ้นนะนี่
มันเยอะขึ้นค่ะมันเยอะขึ้นนะคุณพี่
อ๋อสามร้อย
<laughs> ต่อคือแบบต่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
พี่เหมือนจะไม่ให้นะผมไม่ได้
แต่พี่บอกไม่ได้เพราะพี่เขาเป็นคนเขาเรียกว่าซื่อสัตย์ โอ้ยคุณพี่มีออนไลน์ไหม
จะมีไอจีลา
อ่ามีไอจีร้านอ่านี่เลยนะคะกับ Paris Studio เลยค่ะเปิดใน LAZADA ปังนะแบบเนี้ย
ปัง ใช่ไหมคะ
เออ
อุ้ยถุงเท้าไหม
อีดอกแล้วครูเปิดหัวคลิปว่ามาช้อปปิ้งมือสองกันทุกคน <laughs> อุ้ยเธอหยิบสีเก่งมากพี่โอ
ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซานตาคลอส
แล้วฉันก็แมทช์ด้วย
ไม่มีพิรุธเลยในการหยิบสีถุงเท้าขึ้นมา ยี่ห้าห้าคู่ร้อยแล้วถ้าเกิดสมมติหนูเอาแค่สี่คู่ได้ไหมคะถ้าเราเป็นคนแบบว่าแบบมีอีโก้ก็คือแบบไม่เอาค่ะแบบ
จะเอาแค่สี่คู่จริงๆได้
จะเอาแค่สี่คู่จริงๆอะค่ะ
ในฐานะที่เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ฉันอยากจะซื้อสีนี้
มึงเดือนนี้เดือนตุลาค่ะเดือนนี้เดือนออกัสแล้วค่ะคุณพี่ชอบอะไร
คุณพี่เป็นอะไรคะ
อ้าวคุณพี่
คุณพี่มือสั่นแล้ว
เออเอ็นดู
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ความความเลิศเคยรู้ปะที่สั่นเพราะว่าเจอตัวจริงนึกว่าจะสวย
อ๋อใช่
เหมือนผีเลยอีดอกก็เลยสั่นแบบเนี้ย
ใช่ ก็เลยสั่นกลัว
มึงดูหน้าพวกมันดิแต่ละคน
คุณพี่อยากจะชมพวกเราว่าอะไรดีคะ
พูดออกมาเลยค่ะอ่ะ
สวยค่ะสวยทุกคนเลย
อ่า ผิวดีไหมผิวดีไหม
ดีมากทุกคนเลย
เออผิวดีแล้วหนึ่ง อ่ะแล้วก็มันจะมีโซนที่เป็นในส่วนของอาหารด้วยทุกคนพี่โอก็ต้องการน้ำละเพราะคอเริ่มแห้ง
อ่า คอแห้ง อุ้ยตายละครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ที่
ที่มาคุยกับพี่เขาอะ
เอารู้จักครั้งแรก
อุ้ยวิธีไหว้ของปลาหมึกมันน่ารักมากค่ะทุกคน
เธอคุณพี่ปลาหมึกอันนี้เหมือนจริงมากเลยค่ะนี่คือชาร์จแบตหรือใส่ถ่านนะคะ
อ่านฮะ
ใส่ถ่านไปเลย
ฉันจะกินแกแล้วนะ
ดูความรุนแรงเหี้ยๆอย่าทำ
เลี้ยงเพื่อกิน
เย้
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 ได้นั่งสักทีเอา
ได้ใส่หมวกสักที
เธอมันมีชื่อเธอด้วยห้อยหมวกอ่ะ
นี่ไงมีชื่อภูเขาบันรถ อันนี้ก็คือซื้อมาจากร้านมือสองตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือ exclusive เลย นี่ไงเพราะเราเป็นสาวลาซาด้าเอาวันนี้พวกเธอรู้สึกยังไงกันบ้าง
คือเมื่อกี้บอกกับยายบุญรอดว่าการได้เดินกลางคืนเนี่ยนานๆมาทีแล้วมันสนุกเหมือนกันนะเออมันก็ได้มูดใหม่ๆเหมือน
มันเลิศเออเลิศมาก
ชอบมาก
กัน
เป็น feel เหมือนที่เราอ่ะเดินอินเตอร์โซนตอนสมัยเราเรียนธรรมศาสตร์เป็นตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมัน joy แล้วคือพี่ๆแม่ค้าที่เนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะ
เออ เออ
ก็แวะมาอุดหนุนพี่ๆแม่ค้าได้นะคะ ที่หน้า the street ratchada เนาะเขามีแบบเรื่อยๆยาวๆมัน
บอกเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะควรจะเปิดร้านที่
เออ
Lazada เลยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องหาพื้นที่เลยเราแค่สต็อกของเราแล้วก็ส่งของเลย
ใช่ ใช่ เพราะเปิดร้านใน Lazada นะคะทุกคนไม่เหนื่อยแล้วก็สบายกว่าที่เคยขายมาก่อนอย่างแน่นอน
เออดีดีนี่ดีดี
ใครที่แบบว่ามีเวลาของตัวเองนะคะ บอกเลยว่าแคมเปญนี้ Rest and Rich with Lazada ตอบโจทย์แน่นอน
ที่สุด สิบล้านคนรออยู่ค่ะรอช็อปอยู่ค่ะ
ค่ะ สี่ในสิบล้านที่รอช็อปใน Lazada คือพวกเรา
เออได้
ชุดแต่งหญิง
ถ้าใครอยากให้พวกเราเนี่ยรวมตัวกันหรือหาทำอะไรจอยๆอีกก็คอมเมนต์ได้เลย
เอาได้เลย
ตลาดไหนที่แบบว่าเลิศๆเนี่ยชวนเราไปได้นะคะ
เออบอกมาเลย
เออ
บอกเลยว่ากระเทยทั้งสี่นี้จะไปบุกตลาดนัดทั่วโลก
เออโดนเลย
อีดอก
ไม่ได้แค่ทั่วประเทศนะทั่วโลก
เหรอ โดนเลยเหรอ
เดินกันยิ่งกว่า
เดินไปไอ้เราจากไทย
ก็เดี๋ยวฝากตัดคลิปในช่องคุณเก้งด้วยนะคะอ้าว
อ่า
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่แหละค่ะการฝากช่อง
ฝากเหมือนว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าฝากร้านหน่อยไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลย
เอาไว้ก่อน
อ่ะวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
Poocao Channel รู้จัก Lazada ไหมรู้จัก Lazada ไหมเลิศไหมเลิศเนาะเลิศเห็นไหม ถ้าน้องสโตนโตไปนะแล้วเปิดร้านออนไลน์ไปเปิดร้านกันใน Lazada ได้เลยเนาะ
นะ
แล้วเรียนหรือยังคะเนี่ย
อยู่ปออะไรคะ
ปออะไรคะ
ปอหนึ่ง
ปอหนึ่งมีแฟนยังเอา ห้องหรือเปล่า
เฉลยน้องบอกว่าปหนึ่งยังไม่มีแฟนค่ะแต่มีร้านใน Lazada
อ้าวโหอีดอกเป็นนักธุรกิจเป็นมัน
ซึ่งเลิศกว่าร้านเท่า อ่า
ให้แม่เปิดร้านใน Lazada สิ
keyword ระบายไม่ไหวใช้เด็กเป็นเครื่องมือ